มาครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ไปทำบุญหนองคาย อำเภอรัตนวาปี พักทางกินข้าวครับ พักครึ่งทาง ไปทำบุญครับพี่น้อง หนีเกี่ยวข้าวไปทำบุญ หาญาติผู้ใหญ่เพิ่นเสียครับ อีกจักหนองคาย กินข้าวกลางทางพี่น้อง ใกล้เดินทางต่อแล้ว ถึงที่หมายถ่ายดูให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ กับการเดินทางมื้อนี้ของวิถี Channel หนีเกี่ยวข้าวมาทำบุญ
เปียกมันก็ใส่คือกันนี่ล่ะ แต่ตอนน้อยๆ แต่ตอนเปียก
โอ้ย ป้าจะมาเปียกซั่นบ่ โอ้ ฉันน่ะมาเปียก
ถึงสถานที่แล้วเด้อครับผม อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย เอ้า หนองคายหรือบึงกาฬวะ ขึ้นบึงกาฬหรือหนองคายเนี่ย นี่ครับอ่ะ ขึ้นบึงกาฬหรือหนองคาย
ขึ้นจังหวัดหนองคายค่ะ
ขึ้นหนองคายอยู่ ยังหนองคายอยู่เด้อครับพี่น้อง อีก 70 กิโลกับบึงกาฬ เอา มีอะไรอัปเดตสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับ
ขาก็มีเด้ ขาก่อน
ใช่ครับ
มาแล้วบ่
มีอยู่
บ่ตาย
เดี๋ยว
บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน
กำลังสิซอยจุ๊ครับ ดิบๆ กล้าบ่
จัดไป
พี่น้องครับ กินจุ๊ จุ๊คาเขียงเลย ทำบุญงานแจกข้าว ญาติผู้ใหญ่ แจกข้าว หรือว่าทำบุญหา
ที่เก็บมาอะไรนี่
ใบวอเตอร์เคสครับ วอเตอร์เคสเทพ แซ่บพี่น้อง จุ๊คาเขียง สดๆ สดๆ นี่บ่กล้ากินดอก โชว์ซื่อๆ
มา มาเชิญ พี่มาจุดิ
หนองคายรัตนวาปีครับพี่น้อง
ป่านาของเพิ่นน่ากินคือกัน
ยังมีบ่ได้ปลาบ่ได้
ใส่ใส่
ใส่ก็มีบ่ มีเลยใส่ ใส่พี่น้องใส่ ใส่กันครับ
แม่ครัวสาวบ่มี